เมื่อมีการ โชว์กราฟิก Display เป็นสีสี ตามค่ากราฟิกพารามิเตอร์ที่เรากำหนดนะคะ ต่อมาเราก็จะขึ้นหัวข้อ Compute and Display Loss on a Grid ก็คือเป็นการคำนวณและการแสดงผล Loss บน grid อย่างเมื่อกี้ มันจะเป็นวิธีที่ละเอียดกว่า วิธีการเมื่อกี้ ก็คือเป็นแบบเดียวกัน แต่จากที่เรา โชว์บน Area หมายถึงว่าโชว์บนทั้งผืน วิธีนี้ก็จะเป็นการโชว์บน grid ก็คือการเอา Area มาย่อยเป็นเซลล์เป็น พื้นที่เล็กๆๆแล้วก็จะเป็นการ โชว์กราฟิก display แบบเฉพาะที่เป็นในตัวด้วย ก็จะให้ ผลที่ละเอียดกว่า เราก็จะเริ่มจากการที่ ไปที่จุดเดิมคือ evaluation configuration นะคะ แล้วก็ไปที่ result attribute ต่อจากนั้นก็ไปทำการ ติ๊ก activate collect data ในส่วนของ activate pedestrian grid cell ก็คือในหัวข้อของ pedestrian grid cell ตรงนี้ จากนั้นก็ทำการกำหนด time interval เหมือนเดิม แล้วก็ทำการคลิกโอเค ต่อมา ยังไม่หมดค่ะ เราก็มาทำการ กด more เพื่อกำหนดค่าเพิ่มเติมคือ กำหนดค่า cell size เป็น 0.2 แล้วก็ length ให้เป็น 5 จากนั้นกด ตกลง โอเค แล้วก็โอเคได้ ต่อมาทำการเปลี่ยนจาก Display จาก Area เป็น Grid แล้วก็ ไปที่เดิม ตรงที่ Area Edit Graphic Parameter จากนั้น ตรงที่เป็น Scheme Configuration เราก็ไปแก้การตั้งค่า เราตั้งค่าเป็นประเภทเดิมก็คือเป็น Use Color Scheme แต่ตัว Classification เราจะเปลี่ยนจาก Area มาเป็น Pedestrian Grid Cell นะคะ แล้วก็เราก็จะทำการเลือก Attribute ใหม่ เพราะว่าเราเปลี่ยนตัว classification มันก็ต้องเลือกใหม่ แต่เราก็เลือกในส่วนตัวเดิมก็คือเป็น density ที่เป็น current run กับ last complete นะคะ แล้วก็คลิกโอเค ต่อจากนั้นไปเลือก class ของแถบสี เราก็ใช้ตัวเดิมที่เป็น LOS HCM Walkway จากนั้นทำการกดโอเค แล้วก็ลองรันดู เพื่อความง่ายในการดูก็คือ กดดูแบบ 3D ไว้ ซึ่งเราก็จะเหมือนตัวเดิมก็คือ เราให้ค่ามันรันไปสักครู่หนึ่ง จนกว่ามันจะเปลี่ยนรูปโมเดลเป็นแถบสี แล้วก็ต้องใช้อีกเวลาอีกสักครู่เพื่อที่จะให้มันโชว์ค่าแถบสี density ตามเซลล์ ตาม grid cell ได้นะคะจะสังเกตว่าจากวิธีก่อนหน้าที่เราเป็น area ทั้งผืน คือด้วยความที่ volume เราน้อยและ area เราใหญ่ มันก็เลยทำให้ density มันเห็นไม่ชัด แต่พอเราเปลี่ยนตัววัดค่า density ของคนตาม grid cell อย่างเงี้ย เราจะเห็นได้ว่า density นั้นมันจะแปรผันสีตามพื้นที่ที่ตัว pedestrian เดินเลย ก็คือมันจะแสดงเฉพาะจุดเลยว่าอย่างอันนี้ที่เราลองรันอยู่ พอเวลาผ่านไปสักพัก ตรงนี้มันจะเริ่มเปลี่ยนจากสีน้ำเงินไล่มาเป็นฟ้าเป็นเขียว บ่งบอกว่าในเส้นทางตรงนี้ มันเกิดการเดินหรือสัญจรของ pedestrian ที่เยอะ ก็เลยทำให้เกิด density ที่เยอะณจุดนั้นประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็น ผลจากการที่ลองรันแล้วก็แสดงผล density แบบ grid cell นะคะ สุดท้ายก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ต่อมา ในการแสดง graphic display ตัวนี้ นอกจากเราจะสามารถกำหนดให้ตัว area นั้น แสดงผลเป็นรหัสสี เรายังสามารถตั้งค่าให้ตัว attribute นั้นแสดงผลเป็นรหัสสีได้ด้วย ตัว pedestrian แสดงผลเป็นรหัสสี ซึ่งตัว attribute เราก็จะสามารถกำหนดได้ว่าเราจะวัดจากอะไร ก็คือสีที่เปลี่ยนไปเราอาจจะวัดจาก รูปลักษณ์ที่เป็นความสูง เพศ สีผม หรืออาจจะเป็นความเร็วในการเดิน ซึ่งเราก็จะมาทำการ กำหนด color code ของตัว pedestrian กัน เราก็จะกลับเป็นตัว 2D ก่อน เริ่มจาก โอเคค่ะ เริ่มจาก เราสังเกตที่ตรง Network Object นะคะ ให้เราไปหาคำสั่งที่เป็นคำว่า pedestrian in network ตัวนี้ เรากด Graphic Parameter เหมือนเดิมเลย จากนั้นทำการ ตั้งค่าคล้ายๆกับการกำหนด Color Code ใน Area เลย ก็คือ เปลี่ยนตัว Drawing Mode เป็น Use Color Scheme จากนั้นมันก็จะเด้งหน้าต่าง Dialog นี้ขึ้นมา เราก็ใช้คำสั่งตาม exercise เลยก็ได้ว่า เราจะกำหนด Color ให้มัน เปลี่ยนตามความเร็ว แล้วเราก็ให้โค้ดเป็น speed อย่างนี้ แล้วเราก็กด โอเค ค่ะ จากนั้นเราก็ ลองรันดูว่า สีของตัว pedestrian นั้นเปลี่ยนตามที่เรากำหนดไปไหม โอเคค่ะ เราก็เริ่มแรกเราก็จะเห็นเลยว่า ตัว pedestrian ที่เราเริ่มรัน และมีมานั้น สีมันจะก็เปลี่ยนตาม ก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดมาก แต่ก็ถือว่าเห็นได้ชัดสุดในบรรดาค่า color code ที่เราลองรันมา มันก็จะเป็นตั้งแต่ขาวเหลืองเขียวอ่อนถึงเขียวเข้ม ประมาณนี้ค่ะ ถ้าอยากเห็นชัดเราก็รันให้ตัว Travel Time ถึงช่วงกลางๆ แล้วก็จะเห็นสีที่หลากหลายกันมากขึ้น และเราก็สามารถกำหนดให้ทั้ง Area และตัว Pedestrian นั้นโชว์ Color Code ไปพร้อมกันได้ด้วยเหมือนกัน เราก็จะเป็นตามที่เรารันดูตอนนี้ค่ะ อันนี้ก็หมดแล้วในเรื่องของ Compute and Display Loss on a Grid.